เบื่อคนมากกว่าเบื่องานแบบนี้โคตรน่ากลัวเลย เรื่องนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับไอ้คำว่าเบื่องานเนี่ยผมว่ามันจัดการง่ายนะ เวลาเรารู้สึกว่าเราทำงานอะไรมาสักพักหนึ่งแล้วมันรู้สึกเบื่อพี่นันมันอิ่มตัวเอ้ยเคยทำงานนี่มาเคยทำงานเอกสารมา เคยทำงาน document มาเคยทำงานฝ่ายการตลาดฝ่ายการขายมา ถ้าเบื่องานเนี่ยมันก็แค่เกิดการ rotate หรือมีการมาพูดคุยกันหรือหาโปรเจกต์ใหม่ๆทำผมว่าไอเนี้ยมันจัดการง่าย แต่ไอที่สำคัญคือเบื่อคนไอเบื่อคนเนี่ยมันเองอาจจะต้องเริ่มกลับมาดูว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะเพราะบางครั้งบางหนแน่นอนในองค์กรเราคงไม่ได้มีใครแบบ perfect ทั้งหมดเนาะถ้า perfect ทั้งหมดอย่างที่หลายๆคนพูดก็คงต้องไปทำงานกับพระและแต่จริงๆแล้วโดยเนื้อแท้ของคนมันไม่มีใครดีไปทั้งหมดไม่มีใครแย่ไปทั้งหมดเนาะอย่างพี่นันเองพี่นันก็ไม่ได้เป็นคนที่จะมาบอกว่าตัวเองดีไปทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกเบื่อคนทำงานกับคนเนี่ยมันมีแบบแรกก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ไหมถ้าคุณสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้สามารถทำงานกับคนในหลากหลายรูปแบบได้เราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นคนที่มีความเป็น professional มีความเป็นมืออาชีพคุณเอาอารมณ์เอา emotion แยกออกจากเรื่องงานเราอาจจะไม่ชอบคนคนนี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบแต่เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่มีความเป็น professional ผมเชื่อมั่นว่าหลายคนในห้องนี้คุณมีความเป็น professional คุณเลยสามารถทำงานกับคนได้แต่ถ้าเรามันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันก็จะระเบิดตัวเองพี่นายก็บอกบางทีมันก็ไม่ไหวอ่ะก็ระเบิดตัวเองเนาะระเบิดตัวเองออกไปแต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าพอเราไปอยู่ที่ใหม่มันก็อาจจะเจอคนลักษณะอย่างเงี้ยอีกเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยถ้าถามในมุมพี่นันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับเราเองอาจจะต้องลองมองดูว่าเพื่อนร่วมงานหัวหน้าเราหรือว่าใครก็ตามที่เราต้องไปประสานงานด้วยเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองเข้าหาเขาได้ไหมทางเลือกแรกพี่นันอยากให้ปรับตัวเองเข้าหาเขาก่อนแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆมันอึดอัดพี่นันครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากถ้าจำเป็นต้องระเบิดตัวเองก็เตรียมตัวสักนิดหนึ่งเนาะไม่ใช่บอกว่าจะเอาอารมณ์หุนหันพลันแล่นกระโดดพรุ่งนี้ลาออกแล้วจะเอาอะไรกินก็ต้องเตรียมตัวหาความรู้หาบริษัทใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมตัวสักนิดหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นการย้ำเตือนแล้วก็เตือนสติให้กับหลายๆคนที่จะใช้อารมณ์ในการที่เราตัดสินใจลาออกไปก่อนแต่สุดท้ายกลับมานั่งเสียใจว่าโอ้โหไม่มีรายได้ไม่มีเงินกินข้าวเพราะสิ่งที่พี่นันย้ำเตือนน้องๆเสมอคือการที่มันไม่มีเงินเนี่ยมันลำบากมากๆนะครับก็ฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ